ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ สิ่งเหล่านี้จะให้มีในบ้าน ขัดโชคลาภ ขวางทางเงินเข้า จะจนเงินทอง ไร้ความเจริญและโชคลาภ ท่านผู้ฟังครับ เวลากว่า 70% เชื่อว่าหลายคนมักจะใช้ไปกับการอยู่ที่บ้าน คอนโด หรือที่อยู่อาศัยมากกว่าที่ทำงาน หรือสถานที่อื่นๆ ดังนั้นที่อยู่อาศัยจึงมีความสัมพันธ์กับโชคลาภและความเจริญของผู้อาศัยเป็นอย่างมาก เราลองมาดูครับว่าในบ้านของเรามีอะไรที่ขัดลาภและขัดความเจริญอยู่บ้าง ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านบอกว่าถ้ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในบ้าน ควรจะรีบปรับแก้โดยเร็วครับ อย่างแรกครับ สิ่งของชำรุดเสียหายต่างๆ ไม่ใช่เพียงแค่ชำรุดเสียหายเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการแตกร้าว การหัก ขาด พัง หรืออาจจะใช้ไม่ได้ เช่นกระจก นาฬิกาที่ตายแล้วหรือเสียแล้ว ปฏิทินปีเก่าๆ หรือแม้แต่สิ่งของอะไรก็ตามครับ ที่หมดอายุ เช่นอาหาร ขนม น้ำผลไม้ ยา เครื่องสำอาง สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งอัปมงคลทั้งสิ้นครับ ที่ไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน ท่านอาจจะลองเปรียบเทียบดูกับของเสียของเน่าดูก็ได้ครับ ดังนั้น หากพบเจอก็อย่าลังเล ควรนำไปทิ้งเสีย จะได้เสียดาย หรือคิดว่ายังใช้งานได้อยู่ จึงเก็บไว้ อย่าเด็ดขาดเลยครับ 2. บ้านรก สกปรก ไม่เป็นระเบียบ ข้อนี้อาจจะพูดง่าย แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว ค่อนข้างที่จะทำได้ยากพอตัวเลย แต่หากปล่อยให้บ้านรก สกปรก ไม่เป็นระเบียบ นอกจากจะเป็นการขัดลาภ ขัดความเจริญแล้วนะครับ ยังอาจส่งผลต่อสุขภาพกายและจิตใจของเราได้ด้วยครับ โดยจะขอแนะนำเป็นส่วนๆในแต่ละห้องนะครับสำหรับห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น จะต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากที่สุด ดูสะอาดสะอ้านไม่รก เพราะถือเป็นด่านแรกที่คนจะผ่านเข้ามา อาจจะหาแจกันใส่ดอกไม้สวยๆหอมๆมาวางไว้ และก็อย่าลืมที่จะสังเกตด้วย หากดอกไม้สดในแจกันเริ่มเฉาหรือเหี่ยวแล้ว ก็ให้รีบเปลี่ยนได้เลย อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง และภายในห้องจะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นอับชื้น จะลองเลือกใช้เป็นเทียนหอม ก้านหอมกระจายกลิ่น หรือสเปรย์ปรับอากาศเพื่อลดกลิ่นอับชื้นก็ได้ครับ สำหรับห้องนอน จะต้องพยายามมีระเบียบวินัยครับ โดยการพับผ้าห่ม เก็บที่นอนให้เป็นระเบียบอยู่เสมอ และหมั่นทำความสะอาดห้องนอนให้ดี สำหรับห้องน้ำ อย่าให้มีกลิ่นเหม็นอับเด็ดขาด หมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ให้ทิ้งไปซะ แล้วก็จะดองเสื้อผ้าเก่าที่ใส่แล้วไว้นานจนเกินไป อย่างน้อย 3-4 วันก็ควรซัก นอกจากนี้นะครับ ก็ไม่ควรเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ เพราะนอกจากจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกมาแล้ว ยังอาจมาขัดโชคลาภและการเงินให้ลดลงได้อีกด้วย สำหรับห้องครัว หากเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทิ้งขยะ ต้องทิ้งทุกวันครับ ห้ามลืมเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นทั้งหนู มด แมลงสาบจะมาเยือนแน่ๆ และอย่าลืมเปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศบ้าง ส่วนระเบียงหน้าบ้าน นี่ก็อย่าให้มีสิ่งกีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า กล่องใส่ของ หรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ และส่วนสุดท้ายที่จะแนะนำ สวนหรือสนามหญ้าหน้าบ้าน กรณีที่มีสวนหรือสนามหญ้าหน้าบ้าน ก็มารดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ตัดหญ้า อย่าให้มันขึ้นสูงเกินจนรกรุงรัง อย่างน้อยก็คิดเสียว่า เพื่อวันหนึ่งมีเพื่อนสนิทมาหาที่บ้าน ก็ควรสร้างความประทับใจแรกให้เขา ไม่ใช่เขามาเจอสภาพบ้าน หรือห้องที่รกรุงรัง สกปรก หรือเหม็นอับครับ อย่างที่3ที่ไม่ควรมีในบ้าน ก็คือแสงสว่างไม่เพียงพอ ว่ากันว่าแสงสว่างนำทางชีวิต ความหมายก็ตรงตัวเลย หากเราไม่มีแสงสว่าง เราก็จะมองไม่เห็นทาง ดังนั้น ที่อยู่อาศัยที่ดี ต้องมีแสงแดดส่องเข้าถึงแบบพอดี ไม่ใช่มืดทึบสลัวสลัว หรือสว่างจ้าจนแสบตา หากอยู่ห้องเช่า คอนโด หรืออพาร์ตเมนต์ และมีหน้าต่างน้อย หรืออาจจะไม่มีหน้าต่างให้แสงสว่างเข้ามาเลย ก็แนะนำให้ใช้หลอดไฟ LED หรือโคมไฟไว้หลายๆจุด ไม่ควรปล่อยให้ห้องมืด หรือหากใครที่อยู่ในที่สูงๆ และมีหน้าต่างเยอะ จนรู้สึกแสบตารำคาญตา เพราะแดดเข้า ก็ลองหาผ้าม่านดีๆที่กัน UV มาสักผืน เพื่อปิดกั้นไว้ก็คงจะดีครับ 4. ต้นไม้อัปมงคล ครับ ต้นไม้อัปมงคลที่ไม่ควรนำมาปลูกบริเวณบ้าน หรือที่อยู่อาศัย เพราะจะทำให้มีแต่สิ่งอัปมงคล หรือขัดลาภขัดความเจริญ ก็ได้แก่ต้นโศก ต้นระกำ ต้นมะรุม ต้นรัก ต้นมะละกอ ต้นชวนชม ต้นชบา ต้นงิ้ว ลั่นทม และอื่นๆครับ รวมทั้งต้นไม้ใหญ่ตายยืน ต้นไม้ที่เป็นรากเยอะๆ ต้นไม้ที่ชิดบ้านมากไป หรือเอนเบียนห่างออกจากบ้านมากไป ก็ไม่ควรมีไว้ในบ้านครับ ควรจะโค่นหรือตัดทิ้ง เอาออกไปให้หมด อย่างไรก็ตามครับ ต้นไม้ก็เป็นเสมือนตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ และร่มรื่น จะไม่มีก็ไม่ได้ ดังนั้น หากคิดจะปลูกต้นไม้ทั้งที แนะนำว่าหาต้นไม้ที่เป็นมงคลมาปลูกจะดีกว่า จะได้ไม่ขัดโชคลาภหรือความเจริญของคนในบ้าน หรือตัวผู้ปลูกเอง เช่น 1. ต้นเงินไหลมา เจ้าไม้เลื้อย มีใบรูปทรงหัวใจ โคนใบเฟ้าลึกถึงสะดือใบ ปลายใบเรียวแหลมต้นนี้ พูดแค่ชื่อก็รู้เลยครับ ว่าเป็นมงคล ที่เสริมในเรื่องของเงินทองให้ไหลเข้ามา ซึ่งมีความเชื่อกันว่า หากบ้านไหนปลูกต้นเงินไหลมานี้ จะเกิดความเป็นสิริมงคล ช่วยให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาเข้าบ้าน ให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย เพิ่มเสน่ห์ให้กับผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน ในปัจจุบันต้นเงินไหลมายังเรียกได้ว่า เป็นต้นไม้มงคลที่กระแสดีมาแรง และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะต้นเงินไหลมาประเภทด่างขาว ด่างชมพู และด่างเหลือง ที่มีลวดลายแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร จึงมีราคาขายที่พุ่งสูงมาก จัดว่าเป็นหนึ่งต้นที่น่านำมาเลี้ยงสะสมประดับบ้านจริงๆครับ 2. ต้นกวากมรกต ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ ใบสีเขียวมันเงา ลำต้นเป็นแนวตั้งต้นนี้ มีความเชื่อกันว่า หากบ้านในปลูกต้นกวากมรกตนี้ จะช่วยเสริมในเรื่องของการกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน ยิ่งถ้าบ้านไหนปลูกแล้ว สามารถทำให้ออกดอกได้ ก็จะยิ่งส่งเสริมโชคลาภ คิดอะไรก็สมความปรารถนา มีความร่ำรวยยิ่งขึ้นอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วก็นิยมปลูกกันในร่ม เป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ด้วย แถมยังเลี้ยงดูง่าย ชอบน้ำน้อย เลยไม่จำเป็นต้องคอยรดน้ำหรือดูแลอะไรมาก เหมาะกับคนที่อยากจะปลูกต้นไม้ แต่ไม่มีเวลาสุดๆครับ และต้นที่3ที่อยากจะแนะนำคือต้นทับทิมเศรษฐี พืชล้มลุกใบเรียวสีเขียวสลับขาว ก้านใบและท้องใบสีแดงอมชมพู สีสันน่ารักสวยงาม สะดุดตาต้นนี้ มีความเชื่อกันว่า หากป้าในปลูกต้นทับทิมเศรษฐีนี้ จะช่วยเสริมในเรื่องความร่ำรวย มีเงินมีทองเหลือใช้นั่นเอง น้องจะชอบอยู่ในที่แดดรำไร ระวังอย่าให้ถูกแสงแดดมาก เพราะใบน้องจะไหม้ได้ง่าย และจะเติบโตได้ดีในดินร่วนหรือดินทราย ที่มีความชื้นสูงครับ ท่านผู้ฟังครับ ตามความเชื่อของคนโบราณ ว่ากันว่า หากมีต้นไม้มงคลปลูกในบ้าน ตามทิศมงคลที่เหมาะสมแล้ว ก็จะยิ่งเสริมความเป็นมงคลมากกว่าเดิมไปอีก ท่านสามารถปฏิบัติตามทิศต่างๆได้ดังนี้ครับ ทิศตะวันออก แนะนำให้ปลูก ไม้ไผ่กอ และต้นมะพร้าว ทิศตะวันออกเฉียงใต้ แนะนำให้ปลูก ต้นยอ และต้นสารพี ทิศใต้ แนะนำให้ปลูก ต้นมะม่วง ทิศตะวันตกเฉียงใต้ แนะนำให้ปลูก ต้นสะเดา ต้นขนุน และต้นพิกุล ทิศตะวันตก แนะนำให้ปลูก ต้นมะขาม และต้นมะยม ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แนะนำให้ปลูก ต้นมะกรูด ทิศเหนือ แนะนำให้ปลูก ต้นพุทราและว่านต่างๆ แต่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แนะนำให้ปลูก ต้นทุเรียนครับ แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงข้อสุดท้าย คือเรื่องฝ้า เรื่องเล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามไป เวลาสร้างบ้านหรือเลือกบ้านก็คือฝ้าครับ ปัจจุบันฝ้าหลุมมักจะเป็นที่นิยม เพราะมีความสวยงาม และทำให้ดูโปร่งโล่งสบาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ฝ้าที่เป็นหลุมจะทำให้อากาศหมุนเวียนได้ไม่สะดวก หรือไม่สม่ำเสมอ และเมื่อลมหรือพลังงานเหล่านั้นมาปะทะเข้ากับคนที่อยู่ข้างล่าง ก็จะทำให้อุณหภูมิของร่างกายไม่สม่ำเสมอไปด้วย จึงส่งผลทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายและบ่อย ดังนั้นนะครับ จึงแนะนำว่าควรเลี่ยง โดยเฉพาะในส่วนของห้องนอน เพราะส่วนมากเรามักจะใช้เวลาอยู่กับห้องนอนมากกว่าพื้นที่อื่น นอกจากนี้ก็อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คฝ้าหลังคาบ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงของหน้าฝน เพราะหากฝ้าทะลุเป็นโพรง หรือมีน้ำรั่ว อาจส่งผลกระทบต่อเรื่องการเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินไม่อยู่ เงินรั่วไหล หรือการใช้เงินแบบไม่ยั้งคิด หากพบเห็น แนะนำว่าให้รีบซ่อมเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ ลองสังเกตดูรอบๆตัวครับ ว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัย มีสิ่งที่ผมแนะนำเสนอไปบ้างไหม หากไม่มีก็ยินดีด้วยครับ แต่หากมีแล้วก็แนะนำให้รีบจัดการแก้ไขโดยด่วน นอกจากนี้ก็อาจจะลองพึ่งศาสตร์ความเชื่อเรื่องสี ตัวเลข ฮวงจุ้ย หรือแม้แต่การหาวัตถุมงคลเข้ามาไว้ในบ้าน หรือที่อยู่อาศัยด้วยก็ได้ ครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่โชคลาภและความเจริญเข้ามา เฮงๆ ปังๆ ครับ ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ